พระพุทธศาสนายุคการจำเดิมแต่พระนิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับ ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสสมิงปณิธาโหติปานีนันตีติ ธรรมิกถาอันผมแล้วก็อาตมาภาพ จะได้ชี้แจง แสดงให้เราท่านทั้งหลาย ได้รับฟังในโอกาสนี้ สืบเนื่องจากที่พวกเราได้กำหนดการได้ มา ฟังธรรม ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน พระภิกษุสงฆ์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ญาติโยมก็ดี การ หลังจากที่กัดคนแล้วก็เสียชีวิต แล้วก็ยัง มันรวม ทำให้ ต้องติดตามผู้ที่กินติดตามผู้ที่กิน เนี่ยฉะนั้นสุนัขนี่ก็เป็นอุปสรรค เป็นอุปสรรคยังไง นะ เป็นอุปสรรคก็คือเวลา พระเทศ มันก็จะเห่าก็จะหอนมากัดกัน อันนี้ อุปสรรคที่หนึ่ง พระท่านเทศไปก็เหนื่อยไป ฉะนั้นก็ ทุกวันนี้จึงมีครูบาอาจารย์ ที่ท่านชอบในเรื่องของเสียง ชอบของเรื่องเสียงทำยังไง พูดออกมาแล้วญาติโยมเนี่ยจะ ญาติโยมนี่ ไม่กลัวกับสัตว์